นี่ จะเอาโซดาแช่ไปก่อนนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยว ท้องเสียครับ อ่าพริกก่อนครับฟืบพริกเขาก็จะคอยช่วยแบบว่าพวกป้องกันแบคทีเรียอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
อืม
ใช่ทำให้มันมันไม่เสีย
สีสดมาก
น่ากินมาก ว้าว ทุกคนครับแม็กมีคำถามด้วยว่าระหว่างปูตัวเมียแบบนี้นะฮะนี่แต่ปิ้งใหญ่ๆแบบนี้กับตัวผู้ฮะแต่ปิ้งเล็กแต่กล้ามใหญ่แบบนี้นี่แบบไหนที่มีมันข้างในกระดองเยอะที่สุดใครรู้บ้างคอมเมนต์บอกหน่อยฮะ แม็กได้สั่งปูมาครับสดมากๆเลยหากินยากนะปูสดๆจากทางภาคเหนือครับวันนี้จะเอามาดองน้ำปลาครับแล้วก็เอามานึ่งให้แม่กินด้วยเดี๋ยวไปดูกรรมวิธีการดองการนึ่งของแม็กกันนะครับไปดูกันเลย
โอ้ ไปเอาปูมาจากไหนอ่ะ
ซื้อจ้าซื้อจ้า
อุ๊ยทำไมยังสดอยู่เลยอ่ะ
สดมากดูดิเราอยู่ภาคเหนือนะแต่ปูมามาจากใต้นะฮะนี่ดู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 
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยน้องตู้น้องตู้ไอ้อุ้ยดุมากเลย
อย่าเอามือเข้าไปนะขาดเลยนะมั้งเนี่ย
แล้วตัวใหญ่มากเลยดูนี่ดูไหมตัวกี่บาท
ตัวกี่บาท
สามสิบบาท
อุ้ยจริงอ่ะ
ไม่แพงนะ
ไปซื้อมาอีกดีนะ
<laughs> ตัวสามสิบบาทดูเลือกได้ด้วยตัวยังใหญ่เลยดูดิ อู้ถูกไหม เนาะ แล้วมาจากใต้อ่ะ คิดดูดิแล้วยังสดอยู่เลยอ่ะอืม
อืมนี่ไม่เรียกว่าสดนะเรียกว่ายังมีชีวิต
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะเรียกแม่มากินรอดูนะนี่ น็อกไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาต้มน้ำปลาไว้ดองปูกันนะฮะมาเริ่มต้นนี้ฮะ เอาน้ำเปล่าลงไปก่อนเลยอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับใช้น้ำเปล่าหนึ่ง เฮ้ดองน้ำปลาก็ต้องใส่อะไร
น้ำป่า
ซีอิ๊ว <laughs> ใส่น้ำปลาครับน้ำปลาหนึ่ง
เหมือนสโลแกนเลยเมื่อกี้
ถือ ทำไมอะ
ดองน้ำปลาไว้ดอง ปูอะไรวะ
อะไรวะ
ต้มน้ำปลาไว้ดองปู
ทำไมอะ
ไม่รู้มันมีแต่ปอปลาไง
อ๋อเหรอ <laughs> น้ำตาลสองถ้วยครับ ชืบ
อืมแต่น้ำปลาอันนี้หอมอ่ะ
ละลายได้ที่ พอมันเย็นแล้วเราก็จะเอาไปดองปูกันครับ ทุกคนครับแม็กมีคำถามด้วยว่าระหว่างปูตัวเมียแบบนี้นะฮะนี่แต่ปิ้งใหญ่ๆแบบนี้กับตัวผู้ฮะแต่ปิ้งเล็กแต่กล้ามใหญ่แบบนี้นี่แบบไหนที่มีมันข้างในกระดองเยอะที่สุดใครรู้บ้างคอมเมนต์บอกหน่อยฮะแต่แม็กจะมาพิสูจน์ด้วยอ่ะตากล้องว่าไงอันไหนเยอะกว่า
เพราะว่าตัวเมีย
ตัวเมียเยอะกว่าเหรอเอามางั้นมาตัวเมียเลยฮะเดี๋ยวจะแกะนะ
ใช่
ดูด้วยด้านในฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดอง นี่เอาตัวนี้ออกก่อนเลยเนาะ ชืบ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นมันแล้วเห็นมันแล้ว
ว้าว
ไม่มีแต่มีน้อย
อืม
ดูดิ มีไม่เยอะนะ นี่ นี่คือตัวเมียนะ มาเดี๋ยวไปดูตัวผู้ฮะ ตัวผู้ตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้วอะนี่ตัวนี้ตัวผู้นะ แกะก่อนถืบ อืม อู้แต่ตัวผู้ดูกล้ามดิ
คำใหญ่มาก
อ๋อ ใหญ่มาก นี่ดูนะนี่โอ้โหว้าย น้องยังไม่ตาย เออเออนี่ ปล่อย ตัวผู้คือมันเป็นสี ดำไปเลยครับ ระหว่างนี้เราจะมานึ่งปูกันนะฮะ เอาน้องปูมานึ่ง น้องยังแบบว่าน้องเริ่มฟื้นแล้วนะ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะฮะว่าเนื้อมันจะน่ากินหรือเปล่าอันนี้จะเป็นกึ่งนึ่งกึ่งต้มนะ เพราะว่าเราไม่มีที่นึ่งฮะ เราก็จะนึ่งแบบ ตามมีตามเกิด โอเค เรียบร้อยครับชืบ ใส่น้ำลงไปเพื่อให้มันแบบว่า มีไอน้ำอุ่นๆอ่ะ มา เดี๋ยวระหว่างนี้เรามาทำอันนี้ก็ต่อกันดีกว่า ปูดองเดี๋ยวเราจะ ล้างทำความสะอาดด้วยโซดาอีกทีนึงนะฮะเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคครับ
อืม
ชืบ
เพราะว่าดองมันไม่ผ่านความร้อนนะครับ
ถูกต้อง ถั่วต้มเลยฮะถั่วต้มเลย อืม จะเอาโซดาแช่ไปก่อนนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยว เขาเสียครับ น้ำปลาที่เราต้มไว้นะฮะพอมันเย็นแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยชืบ ดองน้ำปลาดองน้ำปลา อ่าพริกก่อนครับฟืบพริกเขาก็จะคอยช่วยแบบว่าพวกป้องกันแบคทีเรียอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
โรยลงไปหน้าตาดีขึ้นมาทันที
ดูดีเลยเนาะ
อืม
ดูดิโอ้ดูแบบว่าขายได้ไหม
ขายได้เลยนะ
เออดูดิ
หิวแล้วอะ
น่ากินเดี๋ยวเราเอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับสำหรับปูดองน้ำปลาของเราสักประมาณหนึ่งคืนสองคืนก็กินได้แล้วฮะ เสร็จแล้วไม่พอปูของเราก็เสร็จแล้วครับไปดูดิ โอ้ยสีดูดิ
มันทำสีสดมาก
น่ากินมาก ว้าว หืม อยากกินแล้วอ่ะ ปั่นน้ำจิ้มป่ะ <laughs> ทำอะไรจ๊ะ นี่นกหรือค้างคาว
ค้างคาวมั้งห้อยหัวเนี่ย
เฮ้ยจุ๊บหน่อยจุ๊บ
หืม
มา
ค้างคาวมั้งเนี่ย
นี่ฮะปูดองอันนี้ปูดองอันนี้ปูนึ่ง ทุกคน ผ่านมาสองวันแล้ว นึ่งมาสองวันไม่ได้มีเวลาถ่ายคลิปสักทีนะฮะไม่รู้ว่ามันยังจะสดอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะแต่ปูดองนี่น่าจะได้อยู่นะเพราะดองมาสองวันแล้วอร่อย
เหรอ
นะอ่าแต่ปูนึ่งนี่แหละเดี๋ยวมาดูเนื้อปูนึ่งกันไหม เปรี้ยวปากไหมแม่อยากกินไหม
อยากกิน
อยากกินไหมมามาดูปูกันฮะปูนึ่งก่อนนะเรานึ่งมาไว้สองวันแล้วแช่ฟรีซไว้ครับมาดูเนื้อเขา ยังได้อยู่หรือเปล่านะฮะอุ้ยมัน ต้องใส่กระดองแล้วแหละต้องใส่กระดองแล้วแหละมา ให้ให้หนูทำให้กินไหม ให้หนูทำให้กินไหม
ทำ ทำดิ
อ่าควักมันออกมาก่อนนะฮะอย่างนี้ ชืบ นี่ มากินข้าวด้วยกันครับทุกคน อืม แล้วก็ใส่ข้าวลงไป นี้ อืมน้ำจิ้มหน่อยนะ ราดลงไปเลยครับ อุ้ยมันปูฮะ อ่ะ มันต้องเยิ้มกว่านี้ไหม ขออีกหน่อยหนึ่งได้ไหม ชึบนี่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 โอ้มัน หนักๆไปเลย อ่ะ อืม อือหือยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมอ๋อทาบิเขาจะกินข้าว อ่าขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะอ่ะโอเค กินข้าวเราก็เอามือแขนไปบังมัน <laughs> เอามาแม่ กินข้าวมายังเนี่ย
ข้าวกลางวันยัง
ยังเหรอ
ข้าวเช้าเรียบร้อยไปแล้ว
อ่ะมันปูเน้นๆไปเลย
นี่นะ
อ่ะ กึบ
อ
อื
ื
มอืมอืม
ม
ทำลายไหลอ่ะทุกคน
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก ใครทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
แซ่บแซ่บ
ใครทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ฮะเฮ้ยจริงเหรอโอ้ยดี
ทีหลังทำให้เยอะๆนะ
อืม เฮ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก
อร่อยอร่อย
โอ้ยดูมันปูมันปูฮะ อืม
เก็บพริกขี้หนูสวนหลังบ้าน
เราเอาใส่ลงไปในข้าวเลยนะฮะเรามาดูเนื้อกันนะทุกคน อือ โอ้ยแต่ได้มันปูอ่ะร่วงไปแล้วอ่ะ เนื้อปูครับโอ้ยังสดอยู่ นี่เรานึ่งแบบยังเป็นๆอยู่เลยแม่แม่หนูนึ่งแบบทั้งทั้งที่มันยังเป็นๆอยู่เลยอ่ะ อืม มันก็เลยได้ความสดขนาดนี้นะฮะนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วฟรีซไว้นะเออมันก็
สดอยู่เลย
สดมากนี่ อ่ะ จะทำข้าวเมื่อก่อนจำได้ว่าตอนเด็กๆกับแม่ชอบแบบว่า เอ่อ
ปูนา
เอาปูนามาคลุกข้าว
มันปูนาคลุกข้าว
ให้กินแล้วหนูจำได้ว่าหนูกินจนหนูท้องเสียเออเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอาหารเป็นพิษ
อ้วก <chuckles> น้องก็ชอบ
อืม อันนี้เดี๋ยวให้แม่ก่อนเลยนะให้แม่เลยหนึ่ง เขาเรียกอะไรอ่ะอย่างนี้เขาเรียกอะไรแม่
เนื้อมัน
อ่ะรู้แล้ว
ไหน
<laughs> ครึ่งหนึ่งอ่ะเขาเรียกอะไรครึ่งตัวเออเออครึ่งตัว อืม อ่ะขโมยกินอะไรอ่ะ
อร่อย
<laughs> โอ้สดมากครับปูนี่ อ่ะ โอ้นี่ขามันก็ มีเนื้อไหมมาดูกันนะ
นี่
อือหือ ขาใหญ่แน่นๆเลยครับ ชึบโอ้ นี่ปูหนูซื้อมาตัวละกี่บาทแม่รู้ไหม
ตัวละสามบาท
ตัวละสามสิบ
เหรอ
ยี่สิบก็ถูกไปแม่โอ้โหมาจากใต้
มันมาถูกอัน
ฮะ
หมายถึงถูก
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าก็ต้องถามคนขายแล้วล่ะ <laughs> แล้วยังเป็นๆอยู่เลย
เหรอ
ตัวละสามสิบบาท
เออถูกเนาะ
ถูกมาก
ผัดผงกะหรี่
เอาแม่ แม่กินได้เลย อ่ะซาบิมันจะกินข้าวนี่นี่นี่เอาซาบิอ่ะ อ่ะ อันนี้เอาข้าววางไว้ตรงนี้นะซาบินะอืม หน้าผัดผงกะหรี่เนาะ
หน้าผัดผงกะหรี่
อือหือ นี่แม่ชอบกินปูไหม
ชอบ
ระหว่างปูดองกับปูนึ่งแบบนี้ชอบกินแบบไหน
ชอบสองอย่างเลย
ชอบทั้งสองอย่างเลยอืมแสดงว่าชอบกินอาหารทะเลใช่ไหม
ค่ะ ชอบ ชอบกินอาหารทะเล
อือหือไหนนี่ไงกล้ามเอาโซ ให้ตะกล้องดู
อันนี้กล้ามน้อย
อืม แม่แกะกล้ามให้ให้มั่งสิ
อ่ะ
แม่แม่กินก่อนเลยจิ้มเลยนะจิ้มจิ้มซีฟู้ดน่ะเลยแม่กินเลยอันนี้หนูจะคลุกข้าวให้แม่กิน คลุกข้าวเนื้อปูฮะ ขอใช้มือเนาะ ไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากันใช่ไหมแม่
ไม่ว่า
โอเคมา นี่ฮะ หืมราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคน ขอราดฮะ แบบนี้ เยิ้มๆแบบนี้ มาแม่ครับ ป้อนข้าวแม่ฝึกไว้ ฝึกไว้นะ อืม อีกไม่นานละเดี๋ยวต้องป้อนข้าว
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
อ๋อเหรอเหรอกินเองได้ใช่ไหม
กินยังได้
อืม
อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะ อืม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  อร่อยเนี่ย
เออ
นี่แม่แกะ กล้ามปูไว้ให้ฮะ ขอไปคุณผู้ชมด้วยนะ ที่เห็นตอนนี้นะฮะดูคลิปนี้กันตอนกี่โมงนะฮะคอมเมนต์บอกหน่อยสิ นี่ดู
ทำให้หิวข้าวอ่ะ
อืมทำบาปไหมเนี่ยแม่
ไม่บาป
ปูต้องอย่างนี้กามปูเขาต้องทำอย่างนี้ อืมดูนะ นี่ฮะนี่ มาเป็น เนื้อเนื้อเน้นเน้นอ่า ชึบ
แกะค่อยๆดิ
กล้ามนี้ให้แม่ล้วนๆเลยอ่ะ
แม่กินไปกี่กรัม
อ่ะ เอาเลย อู้อร่อย
ล้ำล้ำ
อร่อยไหม
ล้ำ
มาต่อไปปูดองดีกว่าแม่ปูดอง
ปูดอง
อืมมาดูไข่มันมันปูดองฮะอุ้ย เราขอน้ำออกหน่อยนะฮะเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป พอควัดควัด ควัดควัดนะฮะ กินแบบสดๆก่อนไหมแม่เนาะ
สดๆ
กินสดๆไหม เคยกินไหมปูดองอะไรแบบเนี้ย เคยกินปะ
เคย
เคยกินที่ไหน
ลูกส่งมา
อ๋อหนูเคยส่งมาให้แม่นี่ใช่ไหม
ใช่
ส่งแบบแช่ฟรีซมาเนาะตอนนั้น
มันมีไข่เต็มเลย
ไข่เต็มเลยเอออร่อยไหมตอนที่กิน
อร่อย
เหรอนี่มาอันนี้ฝีมือหนูดองเองมาดูซิว่ารสชาติจะอุ้ย
เบาเบา
มันเยอะนะเนี่ย สีมันไม่ได้เข้มนะแต่มันมันเยอะมาก นะดูดิเยอะเนาะ
เยอะ
เอาหมดนี่เลยนะได้ไหมไหวปะ
ได้ได้
ไหวนะมา
จะใส่เยอะ
อืมหืมอ่ะ จัดไปแม่ อ่ะ แล้วข้าวตาม นี่นี่มันต้องไอ้กินกับนี้ด้วยสาหร่ายนะสาหร่ายตามไป
ไป
สดเลยสดเลย กระเทียมด้วยดิกระเทียมด้วยกระเทียมด้วย กระเทียมด้วยดิอ่ะ สาหร่ายตามสาหร่ายตาม ข้าวไหมข้าวไหม
ข้าว
ข้าวไหม เป็นไงรสชาติเป็นไงได้ไหม
ล้ำล้ำ
ขอชิมตรงนี้หน่อยเสียดายมันอร่อยไหมหนูดองอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
จริงไหมเนี่ยไม่ได้แกล้งชมใช่ไหม
ไม่ได้แกล้งอร่อย
ขอลองกินบ้าง
ชิมดูสิอร่อย
นี่เลยขอแบบอย่างนี้พริกพริกเยอะๆอย่างนี้นะฮะชอบมาก
อร่อยอร่อยมากเลย ล้ำล้ำ
ดองเองครับฝีมือแม็กเองนะฮะอ่าคนดูเป็นพยานนะเพราะคนดูเห็นขั้นตอนการทำด้วย ทำน้ำดองเองนะฮะ แบบนี้แล้วก็ จิ้มซีฟู้ดครับแม็กชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดเยอะๆนะฮะแต่แม็กจะกินกับข้าวดีกว่า
กินกับข้าวแบบเปิ้ล
รอรอรอ อ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวตบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวตบท้ายแล้วกันอ่ะโอเคโอเคโอเคได้เชื่อแม่เชื่อแม่ มา ว้าว อืม
สดเลย
สีนี้มันต้องข้าวอ่ะแม่
โอ้บอกกินกับข้าวบะหลับ
อืมหนูขอข้าวดีกว่า นะฮะสีมันดูแบบน่าคลุกข้าวมาก อืม นี่ถ้าข้าวสวยร้อนๆนะแบบ
เนาะ
ไอขึ้นปุยๆนะโอ้โห นี่ฮะ คลุกข้าวครับ คลุกข้าวแบบนี้ นี่แล้วก็ ซีฟู้ดครับลงไป ซีฟู้ดครับลงไปอย่างนี้ฮะ อือหือ อืม อืม
อร่อย
อืมแม่กิมจิ กิมจิฮะ แกเลี่ยน อืม วันนี้เราทำบาปกับคุณผู้ชมมากบอกเลย อืม เดี๋ยวลองเนื้อปูดองกันบ้างนะฮะเนื้อปูดองเป็นไง อืม โหแม่กล้ามดูดิ นี่ดูกล้าม
โอ้
เดี๋ยวขอแยกเอาตัวนี้ออกมานะกล้ามเขาใหญ่มาก
ตัวใหญ่นั่น
อุ้ยตัวไม่ใหญ่แต่กล้ามใหญ่มาก
ตัวผู้
อืมตัวผู้ แม่กินกล้ามไหม
กิน
โอ้โห กล้าม กล้ามปูดองฮะดองไว้ให้แม่เลยเนี่ย
อืม
ดู มา กินยังไงดีเนี่ยอันเนี้ย
เอานั้นนะแค่ออก
ชึบ
ต้องดูดจุ๊บจุ๊บ
เนื้อยังเป็นวุ้นๆอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวหนูเคี่ยวแล้วหนูเอาอันนี้ ซีฟู้ดใส่เข้าไปในนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วก็ดูดขึ้น
อืมแล้วแม่ก็ดูดเอานะ นี่ให้เป็นวุ้นๆอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวก็เอาซีฟู้ดราดลงไป อึ๊บนี่ อ่ะแม่ อัญเชิญ ตัดไปเลยแม่
อืม
อืม รสชาติเป็นไง
อร่อยอร่อยมากแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ อืม
ล้ำล้ำ อืม
สูตรนี้นะฮะเอาไปลองดองกันได้นะครับสูตรของแม็กเลย
อืม
ขอขอกินบ้างมันมีข้างล่างอีกนะ
อร่อย
ตอนนี้ตากล้องและทีมงานนะฮะน้ำลายยืดน้ำลายย้อยละ
น่าอินดู
อืมอร่อยอ่ะอร่อยจริง
อร่อย
อร่อยมาก ทำไมเป็นคนมีฝีมือในการทำอาหารอย่างนี้เนี่ย
ฟังฟังฟัง
อืมอร่อยจริง
แซ่บแซ่บ
น้ำดองอร่อยมาก น้ำดองอร่อยมากน้องแม่เหรอ
น้ำดองอร่อยมาก
นี่ นี่ดูอืมแล้วก็อย่างนี้ครับ ต้องอย่างนี้แล้วนะแม่นะแม่เอาไหม เอานะฮะงานเยอะมาก คุณคุยโทรศัพท์ไป อ่า
ลอยลอยลอย
อือ
อุ๊ย
อ่า สุดๆไปเลยแม่มาแม่ลองตัวนี้ตัวนี้
ไหน
นี่ตัวนี้ อือ เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
นี่เนื้อมัน
ตอนนี้ก็คือ enjoy eating มากฮะ ไม่เอานี้ไม่เอานี้ นี่
กินใหญ่เลย
อ่ะ
คลิปอื่นไม่ค่อยกิน <laughs> คลิปนี้เอาใหญ่เลย
<laughs> อร่อยอะส
อร่อย
ิ เอาจัดไปแม่
โอ้ย
หืม
แซ่บแซ่บ ซ้ำเป็นมาต้อนเนาะ เหมาะ
<laughs> อันนี้เราอัดคลิปกันตอนเช้านะทุกคนนะ ตรงนี้ก็อร่อยแล้ว หืม
อันเนี้ยมองเอียลำเนี่ย
ไหน อืม อ้าวนี่ฮะเอาไปลองทำกันดูนะฮะปูดองปูนึ่งนะฮะสูตรของแม็กเลยนะฮะใครที่ชอบคลิปของแม็กอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนแม่ลูกด้วยนะครับแม่ลูกกินซะป๊ะฮะแหม ดูดิ อืมเดี๋ยว
ล้ำล้ำ
รอบหน้าเราจะมาทำอาหารอะไรให้ดูกันอีกนะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะช่วงนี้แม็กจะทำคลิปแบบหลากหลายเลยคนดูจะได้ไม่เบื่อนะฮะ มีทั้งสมุนไพรมีทั้งอาหารมีทั้งผลไม้นะฮะแล้วก็ มีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย รอติดตามชมนะฮะ อร่อยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเหลือไว้ให้ทีมงานกินด้วยนะ <laughs> อืม อืม อร่อยอ่ะ
ลอยลอย
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก มันเข้ากัน ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายอุ๊ย
<laughs>
โอเค
เรากินต่อดีกว่า
อุ้ยล้ำ
กูดองอร่อยเนาะดองน้อยไปหน่อยเนาะ ดองไปห้าตัวหกตัวเอง
นี่นะ
อืมหกตัว โอ้โห ทำไมดองเองมันไม่เลี่ยนอ่ะ ดองเองคือกินได้อีกอ่ะ เขาเขาดองเขาใส่นี่เปล่า ไอ้ผงชูรสป่ะ